อะไรครับ ฮะ นี่รอตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ปั๊มสุรชัยออยล์นะครับ เนี่ยตอนนี้กำลัง ทำรถอยู่นะครับ ทีมงานกำลังทำรถอยู่นะครับ ก็จะออกทริปไปสวนผึ้งนะฮะ นี่ มี เหยินหมิว พี่จิ๋วนิวนะครับ รถเสบียงนะฮะ เสบียง พร้อมลุย
น่าจะใช้ได้แล้วรอบนี้ไขเลย
โอเคไหม
ไปเลย
เออ เสียงมันเป็นไงบ้างครับ
ร้อนดี
ร้อนร้อนร้อนนะ
เราขับกับสายเจ็ด ขับกับรอเสาเลย
ติดปุ๊บกลับบ้านเลย
5 โลพอทีนี้
5 โลพอ
มายาวเย็นกลับเลย
ไปเช้าเช้า เช้าเช้า ไปเช้าสายกลับ ติดอยู่ปั๊มนะครับ เดี๋ยวไปกันต่อนะครับแวะเติมน้ำมันนะครับ นี่ฮะแวะดื่มน้ำกันหน่อยนะครับ มาชิก
เปิดมันฝากเลย
ไป
เล็กต้มยำเนี่ยก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ดู
ไม่สั่งก๋วยเตี๋ยวไปเหรอ
มันชามละ9 บาท
3 9 บาทครับ
9 บาท 20 บาท ร้านป้าเล็กครัว โคฟีน ฟันฟีนครัวฟันฟีนฟันฟืน
โอ้
นี่เมนูนะ ดูเมนู9 บาท เดี๋ยวสั่งอะไร
ยำมาม่าผัดไทย สั่งสัก20 อย่าง
จริงไหมเนี่ย
ไม่จริงอ่ะ
หิวเหรอ
เอา
เดี๋ยวผมจะเอาเป็น
อ้าวไปน้ำ
ยำมาม่าผัดไทยกะเพรา
นี่ดีกว่าก๋วยเตี๋ยวดีกว่าก๋วยเตี๋ยวหนึ่งแล้วก็ เอา เป็น
ที่เหลือนี่9 บาทหมดเลยนะ
ข้าวหมูแดงดีกว่า
ครับว่าหมูแล้วถ้าสั่งลองถามกันถ้าสั่งเหมือนกันก็เขียนไปสองเลยอะไรเงี้ย
โอเค
ไอ้เส้นสั่งยังเขียนยัง
อย่างนี่บรรยากาศร้าน
เส้นเขียน
ชิวๆมีเพื่อนสองคนกำลังลงมาจากรถ
ไก่ทอด เอามีใครเอาโค้กอะไรป่ะ
เอาโค้กแก้วหนึ่ง
หนึ่งแก้วสองแก้วเอาไหมเอาป่ะ
อะไรพี่แก้วอะไรพี่โค้กสามแก้ว
เดี๋ยวโค้กป่ะ
เอา
สามแก้ว
ก๋วยจั๊บเอา20ใช่ไหม
แล้วก็เอาไก่ทอด
หนึ่งจาน
รายการอาหาร
ไก่ทอดหนึ่งจาน20 บาท โอเค
ก๋วยจั๊บเอากี่อันสอง
อันนี้
พี่เอาไหม
ของพี่ข้างบนแล้วไม่เป็นไร
พี่ก็หมดแล้ว เมื่อกี้เห็นบะหมี่นะกิน
นี่20 บาทเหรอ ชิบหายแล้วบรรลัยแล้ว20 บาท
เราไม่สั่งอะไรสองอย่าง
ดูดิ จานใหญ่มาก20 บาทนะมิว นี่เป็นก๋วยจั๊บนะครับอันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ไก่ทอด โอ้ นี่ บรรยากาศร้านยายนะครับขออนุญาตนะครับยาย ผัดกะเพรา เมนู9 บาท ข้าวหมูแดง นี่อันนี้กี่บาทครับ
9 บาท 20
20 บาทโอ้ นี่9 บาทนะเนี่ย ว้าว ดู โต๊ะเราเลย ดูดิ นี่
ครับ
มึงข้าวหมูแดงนี่9 บาทนะ
นี่เท่าไหร่นะ
นี่9 บาท
9 บาท 9 บาท
9 บาท
ก๋วยจั๊บ20
ก๋วยจั๊บ20ใช่ เฮ้ย ชิบหายจะกินกันหมดไหมเนี่ย
นี่ของใครดิ
ของพี่
โอ้
กะเพราทะเล
ติดใจยายทำได้เลย
ปรุงก่อนนะ
อันนี้กะเพราอะไรเอ่ย กะเพราอะไรสักอย่างนึงน่าจะ20
อันนี้เท่าไหร่ 20
อะไร
20
นะ
อันนี้20
20
ผมมาดูมานานแล้วนะ
อันนั้นน่ะน่าจะ9
20
บาท
9 บาท
อันนี้
9 บาท
แล้วชา
ก๋วยเตี๋ยวชามละ20 บาท ดูนี่ โคตรเยอะ อันนี้ก็น่าจะ9 บาท
9 บาทนี้ยังมากกว่า15 บาทแถวบ้านเราอีกนะ
โอ้โหสุดๆแล้วอะจริงๆ
เยอะมาก
ดูดิ นี่ปอประทีปนี่30เนี่ย
ดูอย่างตะโลดเคยไปกินตะโลดป่ะ
เคยได้ยินชื่อฮะ
ตะโลด 15 บาทนี่ชามนิดเดียว เปรียบเทียบละเล็กไปเลย
รับจบทุกคนนะครับ
ไม่กินข้าวแต่เมื่อวาน
ไม่กินข้าวแต่เมื่อวานกินอะไร
เตี๋ยว
กินเตี๋ยว
น่าจะเพราะตัวหนัก
อะไรนะ
ขับรถช้า
อ๋อ
ทางไหนก็เช้าอ่ะ
ใช่
ทางไหนก็ช้าตัวหนัก
นี่ที่ไหนอะที่ไหน ตลาดโอ๊ะป่อย
โอ้ปล่อย
แวะซื้อเหล้าครับแวะซื้อเหล้าฮะฝนตกครับ ฝากครับผม เดินทางกันต่อครับ
ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว
ฝนมาแล้ว
นิ้วหยิบหลอดมาอันนึง
ฝนมาแล้วไปซื้ออะไรมาเนี่ย
ซื้อสับปะรดมา
โอ้โหตายแล้ว
ฝนเหรอ
มามืดเลยครับ
ไม่จะไม่ฝนเหรอ
เดี๋ยวไปกันต่อ ทุกคนครับ ฝนตกครับทุกคน ฝนตก แต่ตกปล่อยๆนะ อีกประมาณ10 นาทีก็ถึงที่พักแล้ว ตอนนี้เราก็ขับไปเรื่อยๆอยู่ท้ายๆสุดเลย พวกนั้นเขาขับกันแรงมากทุกคน เดี๋ยวเราไปเดี๋ยวไปชมที่พักดีกว่าใกล้ถึงแล้วอีกประมาณ10 นาที ไม่น่าเกินนี้แล้วทุกคน ลุย บรรยากาศหมู่คนบนบ้านนะกำลังเคลียร์คลิปกันอยู่นะครับ เนี่ย โล่งมากตรงนี้หน้ากลางแบบ กลางเต็นท์มากอ่ะ จะมีบ้านว่างอีกหลายหลังด้วยดูดิ ดูน้ำ ดูความใสของน้ำทุกคน ดูดิ จะมากางเต็นท์ตรงกลางนี้ก็ได้นะ ดู โอ้โห บรรยากาศดีไหม อย่าพลาดนะครับทุกคนต้องมานะครับ เดี๋ยวไปถ่ายตอนเล่นน้ำโชว์ ตอนนี้ก็ฝนพรำนะครับ ไปทำอะไรมาครับ
ร้อน
ฝนร้อนที่ฝนตก
อยากเป็นเด็กถิ่น
แต่เป็นเด็กถิ่นเหรอ
เด็กถิ่นก็ต้องถอดเสื้อ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำดี
เป็นไรร้อนเหรอ
เดี๋ยวง่วง
เดี๋ยวลงไปเล่นน้ำมันเดี๋ยวไปฉี่ก่อน
ในห้องน้ำหญิงในห้องน้ำชาย
นี่ห้องน้ำนี่ มีให้เปลี่ยนรองเท้าด้วยนะนี่ห้องน้ำชายทุกคน บรรยากาศดีนะ นี่เดี๋ยวฉี่โชว์เลยทุกคน ก็จะเป็นไร่เป็นสวนอย่างนี้นะครับทุกคน นี่ตรงนี้ก็จะปิดสะท้อนแสงด้วยเหล้านะครับเบียร์ นี่ แล้วก็ตั้งโต๊ะก็จะเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราเก้าอี้มาอีก ตัวหนึ่งนะฮะทุกคน ดูเครื่องดื่มด้วย นี่ฮะโอ้โห มองไปไหนมีแต่เหล้า น้ำนะครับ ง่ายๆฮะแก้วtamadolเช่นเดิม สองใบเลยนะครับนี่ สุดยอดจริงเลย โอเคนี่สูตรไหนครับเนี่ย เหล้าน้ำโซดาปาด
สุดเช้า พูด น้องมีเป๊ปซี่กินเหรอ
มี แล้วทำไมเราไม่เทเป๊ปซี่ก่อนวะ
ไม่เลย งงมากเลย
นี่นอนในน้ำแล้วครับ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างหวานหวานไหม
หวานเจี๊ยบเลย
หวานเจี๊ยบนะฮะ
เนี่ยตรงเนี้ย ที่มันเป็นหลายๆแรง
ลำโพงดังอยู่นะ
ยอดมือเป็นแผลด้วยเลย
ใครเปิดมา
ของพี่เขา
ไม่ ของไม่ของหนูกับตัวนี้แหละ
อ๋อตัวเดียวกันนะเจเบียเหมือนกัน
ใช่
อ๋อ โกสามอ่ะ
ใช่
เออมันมีโกสี่ออกมาแล้ว
ไปนอนทับหนังสือพิมพ์มาครับ
เออดีลบก็ไม่ออกเนี่ย
เอาฝาเบียร์เอาฝาโซดาขวดเลย
ไปเอาฝาโซดาขวดแล้วนะครับ บรรยากาศดีนะ
นั่งไม่ได้หรอกตัวเล็ก แต่มันนั่งสบาย
ตัวใหญ่แม่งก็พกลำบากอีก
เออมันพกแค่นี้เห็นปะล่ะหนูว่ากระเป๋าใบเดียว ตัวมันก็เก้ากี่ร้อย
อ่ะเมื่อกี้เอาอะไรนะแกงป่าเหรอ แกงป่าเนื้อ
ต้องให้เขาโทรให้
เดี๋ยวลองก่อนมันขึ้น 4G อยู่ตอนนี้ Wi-Fi หลุด
หลุดน้ำมันทุกคน โอ้บรรยากาศแบบ เย็นมากเลยทุกคน ที่นี่คือแบบ ถ้านอนแช่น้ำนี่มีสาหร่ายด้วยนะ บรรยากาศการแช่น้ำชิลมาก คือดีอ่ะ <coughs> คือเมามานี่แช่น้ำนี่สั่งนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไม่เชื่อจมน้ำ อากาศดีมากทุกคน มันไม่ได้แบบอันนี้จ๋า ก็ที่นี่นะครับ ชื่อว่า ไร่หลังเขานะครับ บรรยากาศดีวันนี้ก็ผู้คนพักก็ไม่เยอะนะ มีเต็นท์ตรงนู้นหลังหนึ่งเห็นไหม ตรงนู้นมีหลังหนึ่งแล้วตรงนี้เป็นบ้านเราสองหลังสองหลังนี้ แล้วก็นี่ทีมงานแล้วนั่งดื่มอยู่ตรงนี้ ก็ตรงนี้มีหลังหนึ่ง หลังหนึ่งแล้วก็ตรงนู้นอีกสองหลังแค่นั้นเอง นี่ในป่าจะมี รถไอติมลงมาขายเลยดูดิ เห็นไหม มีไอติมมาขายด้วยอ่ะ โอ้ ดูอ่ะ เอาเลยเอาเลยเอาเลย ลงขาลงนั้นเลย วางหินเข้าตีนของกูเนี่ย
นี่กูรองเท้ากูมีเสื้อแล้ว
อ๋อ สัตว์ตื้น มันตื้นเหยอะมันตื้น น้ำมันตื้นมันเขาโดดโอ้โห ลง
นี่กูลอยได้
ว้า โคตรเท่อะไอ้เท่ ทำไมพี่เท่จังครับ ลอยได้แต่ขึ้นไม่ได้ ตอนนี้ก็ทำเมนูชาบูแล้วนะครับ นี่ฮะ มันมีเฟรนช์ฟรายครับผม
เหรียญ
นี่ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตอนนี้นะครับพี่ใหญ่กำลังเครียดงานนะครับ ลูกน้องทะเลาะกันนะครับผม
ลูกน้องออกจากกลุ่มไลน์ครับ
ออกจากกลุ่มไลน์ครับ
ลูกน้องดีตัวเองออกจากกลุ่มไลน์ครับ
ลูกน้องออกจากกลุ่มไลน์งอนลูกพี่
ลูกพี่ได้เที่ยวคนเดียว
ลูกพี่ได้เที่ยวคนเดียว นี่หมูฮะ ว้าวซื้อมาจากไหนครับนิว
ร้านอะไรวะมิว
ฟาร์มสมบูรณ์โอเคได้อยู่
ฟาร์มสมบูรณ์
เรามากินชาบูเดือดๆอย่างนี้เลยนะฮะ ของแท้เลย มาอยู่ชาบูชาบู
อันนี้ใส่อะไรก่อน
กะจะมาชิวๆ ตัดผักซะสวยเลยโอเค
น่าจะถุงละ80 90
ประมาณนั้นมั้ง
100
100นะประมาณนั้นอย่าง
อันเนี้ย 80
โอ้โห
หายยังเฮียกูเมื่อย
อะไรนะ
กูเมื่อย
เสร็จแล้วเพื่อนเสร็จแล้วเพื่อน บรรยากาศโพเพแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือตรงนู้นมีไฟนะครับ นี่บรรยากาศมืดๆหน่อย ส่วนบ้านเราก็ไฟตกนะครับ แล้วก็ตรงที่เราอยู่กันก็คือ ไฟไม่ติดนะครับ
ที่อื่นติดหมดครับ
นี่ อิจฉาบ้านหลังนู้นจังเลยนะดูดินะ
ที่อื่นติดหมดครับที่เราไม่ติดครับ
โอ้โห ที่อื่นติดหมดที่เราไม่ติดนะฮะ ไม่ใช่ปัญหาเดี๋ยวเราย้ายไปนั่งกินตรงนู้นแทนนะฮะ นี่ ก็ยังชาบูอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ว้าว บรรยากาศก็ยังชิลเหมือนเดิมนะครับตอนนี้
ได้ยินในห้องน้ำอ่ะ
นี่นะ
เดี๋ยว
มีเหล้าก็เหลือประมาณนี้นะครับ ที่กลมนะครับ
ไม่มันจุดยานยุง
นี่เบาๆครับปาร์ตี้กันเบาๆครับค่ำคืนนี้นะฮะ
สัญญาณไม่ค่อยดี
นี่ หมูจุ่ม เราย้ายมาตรงไฟแล้วนะทุกคน
ก็สัญญาณมีกันที่ไหนแต่ละคน
นี่เห็นไหม เป็นบรรยากาศแล้วตอนนี้ มีบางอย่างจะบอกว่าบ้านเราไฟติดแล้วนะครับ เห็นไหมนี่ ไฟติดสองหลังเลย และตรงที่เราย้ายมาเมื่อกี้คือไฟก็ติดแล้วเหมือนกัน เห็นไหม
ภาพค้างหายอ่ะ
นี่
หายอะภาพค้าง
ของแท้เลยค่ำคืนนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะ
ครับพี่
ชิวๆเลย
มันขวาง
ว้าว
ผมว่าสมัยก่อนนะขับขึ้น
พอเวลาเปิ
นี่ครับ
ดมากๆคืออยากโดนลมแต่พอเวลาเปิดแป๊บๆนะเอาละ
เอาไอเทม
เดียวน้ำตาไหล
เริ่มละ พี่ต้องปิด
แสบตาน้ำตาไหล
กระจกตลอดตอนที่ขี่มาเนี่ยก็เห็นอยู่
มีทั้งที่ตอนนะผมมาหยอดตา
เป็นต้อลม
หยอดตาหยอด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 แบบอยากหายเพราะว่าผมไม่อยากทรมาน
สับปะรด
เพราะว่าขับสมมติว่าไปทำไปรษณีย์
สับปะรด ในน้ำเหล้า
ไปปุ๊บแม่งแสบตาน้ำตา
ฉ่ำๆ
เมื่อก่อน เมื่อก่อนตอนขี่รถมอไซค์ไม่เคยใส่หมวกกันน็อก
เลยนะทุกคนนี่
ใช่ใช่งั้นเลยพี่อากาศแม่งดีมากเลยดีอะ
ไม่เคยใส่ นะ
อากาศ
บรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
ดีมากเลยอะฝนตกพรำๆอากาศ25 องศาเนี่ยโอ้โห
ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
5 ทุ่ม 45
ยอดเลยนี่ บรรยากาศนะครับนี่พี่จิ๋วนะครับกับเต็นท์คู่ใจของเขานะครับ ขยับมาแล้วนะครับเมื่อกี้จะตกนะครับ ขยับมาแล้วนะครับนี่ เก็บของเรียบร้อย
พร้อมนอน
นอนกี่โมง
ตี 3
นั่นแน่ <laughs> พอเจอกล้องแล้วเก่งเลยเป็นไง ของแท้คนนี้ ส่วนรอบๆก็จะประมาณนี้ดู
เมาแล้ว
พอกล้องปิดเท่านั้นนะกลางที่
ได้
กางเต็นท์ได้
ได้ตัวดีมาเริ่มเมาแล้ว เหล้าหมดแล้ว
อะไรอ่ะ
โอลีน
กินโอลีน
ผสมโซดา
โซดา ของแท้ว่ะ เราก็เป็นน้ำต้มนะครับ ล้างคอ กับของหวาน
เข้ากัน
เดี๋ยวจะไปนอนแล้ว
เที่ยงคืน
โอเค กำลังจะนอนแล้วนะ
โคตรชิลอะดูดิ ข้างนอกก็นอนประมาณนี้ ห้องที่นอน ไฟ โคตรดีอะ นอนเลยนะทุกคน บรรยากาศตอนเช้าก็จะมึนๆหน่อยนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆ ว้าว อากาศดีมากแต่มันอากาศเย็นดีแต่ง่วงนิดหน่อย นี่เดี๋ยวมาดูนี่ ตอนเช้า ประมาณนี้ ตรงนี้ดีมากเลย ตื่นขึ้นมาเจอริมน้ำตอนเช้า เขามีข้าวต้มให้เราด้วยนะ นี่ทุกคน มีข้าวต้มให้ด้วย อากาศดี ตื่นมาแล้ว ข้าวต้มข้าวต้ม
ถ่ายตอนหมด
หมดแล้ว
ข้าวต้มนะครับข้าวต้มนะครับหมดแล้วด้วยนะครับ ข้าวต้มเช้าๆนะฮะ มาครับ นี่ เก็บของกันแล้ว จะไปหาอะไรกินกันต่อนะครับวันนี้
เดี๋ยวผมเข้าไปดูให้รอบนึงนะครับถ้าเกิด